สวัสดีครับทุกคน นี่คือรายการ Joefer D Man นะครับ เราจะมาพูดถึงจักรวาล Arrowverse กับตอน Crossover ของเขา เกี่ยวกับการ Crossover ของจักรวาลนี้ที่ถูกนำไปสร้างใน comic แต่ก่อนหน้านั้นเรามาย้อนดูดีกว่า ว่าเมื่อก่อนมี Crossover อะไรบ้าง เพื่อที่จะได้ต่อเนื่องและทำความเข้าใจกับจักรวาลนี้ได้ง่ายขึ้น Flash versus Arrow Rogue Air Hero Join Forces World's Finest Invasion Duet Crisis on Earth X Outworlds Crisis on Infinite Earths Armageddon และวันนี้คือเราจะมาพูดถึงอีเวนต์ Hero Twilight อีเวนต์ Hero Twilight เป็น comic ที่ทาง ซี ดับเบิลยู ทำเป็น crossover เพราะว่าในช่วงนั้นมีปัญหาทางด้านนักแสดงแล้วก็โควิดระบาดทำให้การจะสร้าง crossover ในจักรวาลนี้นั้นเกิดความยากลำบาก พวกเขาได้ทำ comic ขึ้นในหัวเล่ม Earth Prime ที่มีทั้งหมด หก เล่มจบ เหตุการณ์อยู่ในช่วง Post Crisis เป็นเรื่องราวก่อนซีรีส์ The Flash Season เก้า ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ณโลกคู่ขนานแห่งหนึ่งนี่คือโลกของซูเปอร์แมนชุดดำที่ได้กลายเป็นตัวร้าย ซึ่งปรากฏในเรื่อง Superman and Lois และนี่คือเรื่องราวที่มาของเขาว่าเขากลายเป็นตัวร้ายได้ยังไง ชีวิตที่มาของซูเปอร์แมนโลกคู่ขนานนี้นั้นก็เหมือนกับซูเปอร์แมนในทุกๆโลก
Son, and that is you are here for a reason.
แต่จุดแตกต่างก็คือเกิดอุบัติเหตุรถสองคนชนกัน Mom Dad มาธากับโจนาธานตายในเหตุการณ์นั้นมีแค่คาเอลที่รอดตายมาได้ คาเอลถูกส่งไปยังบ้านเด็กกำพร้า ซึ่งที่นั่นขาดความอบอุ่น ขาดความรักแบบเห็นได้ชัด แถมโดนกลั่นแกล้งสารพัด จนมีอยู่วันหนึ่งคาเอลพยายามจะเข้าไปช่วยผู้หญิงในบ้านที่โดนทำร้าย แต่วิธีของคาเอลในวัยเด็กนั้นมีความโหดเหี้ยม เขาได้ยิงตาเลเซอร์ฆ่าผู้ชายคนนั้นทิ้งต่อหน้าสาวที่กำลังจะถูกทำร้าย คนในบ้านก็ได้มองว่าคาเอลเป็นตัวประหลาด คาเอลได้หนีออกจากบ้านเด็กกำพร้ามา แต่ต่อมาก็โดนตำรวจจับและถูกรัฐบาลจับไปคุมขังทำการทดลอง แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คาเอลได้แหกคุกที่กุมขังออกมา แล้วค้นพบยาของตัวเองที่มีคริสตัลที่สามารถเอาไว้สร้างป้อมของตัวเอง คาเอลได้เลือกที่จะไปสร้างป้อมที่ป่าอเมซอน เขาได้พบกับจอเอลและถูกฝึกเลี้ยงดูให้เป็นฮีโร่ เขาได้เป็นฮีโร่ตามที่จอเอลฝึกสอน เขาได้กลายเป็นซูเปอร์แมนในชุดดำ แต่ไม่ว่ากี่ครั้งที่เขาพยายามหยุดความเหตุร้ายต่างๆนานาที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ แม้จะมีคนให้กำลังใจซูเปอร์แมนชุดดำแต่หลายครั้งต่อหลายครั้ง มนุษย์ก็ยังคงเห็นแก่ตัว และไม่ลงมือทำอะไรเลย เพื่อให้อยู่กันอย่างสงบและปลอดภัย ซูเปอร์แมนชุดดำเริ่มหมดหวังในตัวมนุษย์ จนกระทั่งวันหนึ่งซูเปอร์แมนชุดดำได้พบกับพี่ชายต่างพ่อของตนอย่างไทราว ไทราวได้ชวนซูเปอร์แมนชุดดำมากำจัดพวกมนุษย์เพื่อครองโลกและเปลี่ยนดาวโลกให้เป็นดาวคริปตันดวงใหม่ ซูเปอร์แมนก็เอาด้วย เพราะหมดหวังในตัวมนุษย์ที่เอาแต่ทำลายตัวเอง พวกมนุษย์ไม่มีวันเปลี่ยน แม้ต่อให้ซูเปอร์แมนจะพยายามช่วยเหลือพวกเขามากแค่ไหนก็ตาม การโจมตีแรกเริ่มต้นที่เมืองเมโทรโพลิส ซูเปอร์แมนชุดดำได้ฆ่าโลอิสเรนภรรยาของสตีลในโลก Earth นี้ไป หลังจากนั้นซูเปอร์แมนชุดดำก็ทำการฆ่าล้างเหล่าทหาร หลังจากนั้นซูเปอร์แมนชุดดำก็ระเบิดเมืองโคสซิตี้ กาลเวลาผ่านไปสตีลได้สร้างชุดเกราะฮีโร่ของตนขึ้นมาเพื่อฆ่าซูเปอร์แมน ทั้งสองได้ไปต่อสู้กันนอกโลก แต่ว่าในช่วงเวลาที่สตีลกำลังต่อสู้กับซูเปอร์แมนชุดดำเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เกิดเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth ขึ้นมาพอดี เหตุการณ์ที่ Anti Monitor พยายามทำลายล้างโลกคู่ขนานทั้ง Multiverse และแทนที่ด้วยจักรวาล Anti Universe ในขณะที่ Anti Matter Wave กำลังพุ่งโจมตีจักรวาลนี้ ช่วงความเป็นความตายและนาตาลีลูกสาวของสตีลได้ขับยานมาหาพ่อในช่วงเวลานั้น สตีลสามารถสลัดซูเปอร์แมนชุดดำหลุดไปได้ แต่ว่ายานของสตีลก็ได้เดินทางผ่านรูหนอนและเดินทางไปยังช่วงเวลาอนาคตไปยังช่วง Post Crisis ณ Multiverse แห่งใหม่ที่สเปกเตอร์สร้างขึ้นมาในเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth สตีลได้ตกลงมายังโลกจักรวาลซีรีส์ Superman and Lois ส่วนนาตาลีก็ได้เข้ารูหนอนไปด้วยเช่นกันตามหลังพ่อไปประมาณ หก เดือนซูเปอร์แมนชุดดำไม่สามารถตามไปฆ่าสตีลได้ต่อแล้ว ก็เหลือแค่รอเวลาตายจาก Crisis แต่ว่ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาของเขา มาก๊อกตัวร้ายจากอนาคตที่เชื่อว่าพวกฮีโร่คือภัย สมควรโดนกำจัดทุก multiverse ก็ได้ทำการช่วยชีวิตซูเปอร์แมนชุดดำเอาไว้ เพื่อสร้างทีมวายร้ายข้าม multiverse มาจัดการฮีโร่ในทุกๆ multiverse